ผู้บำเพ็ญประโยชน์
กิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์โปรแกรมการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนี้
ผู้บำเพ็ญประโย ชน์ จงบำเพ็ญประโยชน์โปรดรักษา
ฝึกให้นักเรียนรู้จักการอยู่ร่วมกันในสังคม มนุษย์เป็นสัตว์สังคม
สัญญาที่ให้
การอยู่ร่วมกันให้มีความสุขไม่ว่าจะเป็นสังคมใหญ่หรือเล็ก
กล่าวคำปฏิญาณ ร่วมสาบานไว้มุ่งใจจำบำเพ็ญประโย
ครอบครัวเพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งบุคคลอื่นๆในสังคมที่เราไปปฏิสัมพันธ์ด้วย
ชน์เราเดินตามกฎ
พื้นฐานของการเลี้ยงดูแต่ละครอบครัวนั้นถูกกล่อมเกลามาแตกต่างกัน
ทศวินัย จิตแจ่มใส
วิธีคิด วิธีปฏิบัติต่อสังคม
แม้มีภัยมา
ย่อมมีเหตุที่จะต้องเกิดความขัดแย้งได้
เราจะจารุ
ทำอย่างไรเราจึงจะสามารถปรับเปลี่ยนหลักวิธีการเพื่อการอยู่ร่วมกันให้ปกติสุข
สู้จะศรัทธา สมเยนา บำเพ็ญประโย ชน์
เข้าใจกัน
ผู้บำเพ็ญประโย
ไม่เกิดความเดือดร้อนเสียหาย
ชน์
และทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น
จงบำเพ็ญประโยชน์โปรดรักษา
จิตวิทยาในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น
สัญญาที่ให้ กล่าวคำปฏิญาณ
1. ระวังคำพูดที่จะไปกระทบความรู้สึกคนอื่น
ร่วมสาบานไว้มุ่งใจจำบำเพ็ญประโย
โดยที่ทั้งที่เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม คำพูด
ชน์
สามารถสร้างมิตรภาพและศัตรูได้ในเวลาเดียวกัน
เราเดินตามกฎ ทศวินัยจิตแจ่มใส
2. การรู้จักให้อภัยหรือแกล้งลืมเสียบ้าง
แม้มีภัยมา
เพื่อการเริ่มต้นในมิตรภาพที่ดีกับบุคคลที่เคยทำร้ายจิตใจเรา
เราจะจารุ สู้จะศรัทธาสมเยนา
หรือบุคคลที่เคยกลั่นแกล้งเรา
บำเพ็ญประโย
ปล่อยวางนั่นเอง
ชน์ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ ผู้บำเพ็ญประโย
3. การที่เราจะทำตามใคร
ชน์ จงบำเพ็ญประโยชน์โปรดรักษา
พยายามตั้งคำถาม ตั้งข้อสงสัยบ้าง
สัญญาที่ให้
อย่าเชื่อในทันที 4.
กล่าวคำปฏิญาณ
ทุกคนในโลกนี้สามารถทำผิดได้
ร่วมสาบานไว้มุ่งใจจำบำเพ็ญประโย
แต่ควรระมัดระวังและตั้งสติอย่าทำผิดในเรื่องเดียวกันเป็นครั้งที่สอง
ชน์ เราเดินตามกฎ
5. ฝึกการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลอื่นเพื่อการอยู่ร่วมกัน
ทศวินัย จิตแจ่มใส แม้มีภัยมา
6. อย่าเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น
เราจะจารุ สู้จะศรัทธา
แล้วไม่นับถือตัวเองคิดลบกับตัวเอง
สมเยนา บำเพ็ญประโย
7.
ชน์
การที่เราจะคบใครสักคน
ผู้บำเพ็ญประโย ชน์
จงเลือกมองในส่วนที่ดีของเขา
จงบำเพ็ญประโยชน์โปรดรักษา
อย่ามองแต่ส่วนที่ไม่ดีของเขา
สัญญาที่ให้
คนเราไม่มีใครจะดีพร้อม 100%
กล่าวคำปฏิญาณ ร่วมสาบานไว้
8. มองโลกในแง่ดี
มุ่งใจจำบำเพ็ญประโย
ปรับเปลี่ยนวิธีการตามสถานการณ์ ให้อยู่ในทัศนคติเชิงบวก
ชน์ เราเดินตามกฎ ทศวินัย
positive thinking แล้วเราจะมีความสุขมากขึ้น
จิตแจ่มใส แม้มีภัยมา
9. ต้องสามารถยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น
เราจะจารุ สู้จะศรัทธาสมเยนา
รับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ได้
บำเพ็ญประโย
10. มีความซื่อสัตย์
ชน์ผู้บำเพ็ญประโยชน์
11. มีวินัยในเรื่องเวลา
ผู้บำเพ็ญประโย ชน์จงบำเพ็ ประโยชน์โปรดรักษา
12. เรียนรู้ที่จะชื่นชมคนอื่น
สัญญาที่ให้
และตำหนิผู้อื่น
กล่าวคำปฏิญาณ
ในการตำหนิต้องตำหนิด้วยเหตุผล
ร่วมสาบานไว้
และการตำหนิควรมาภายหลังการชม
มุ่งใจจำบำเพ็ญประโยชน์
13. การกระทำที่ปรากฏจะชัดเจนมากกว่าคำพูด
เราเดินตามกฎ ทศวินัย จิตแจ่มใส
เพราะฉะนั้นจงลงมือทำมากกว่าการพูดเพียงอย่างเดียว
แม้มีภัยมา เราจะก้าวรุดสู่จุดศรัทธาสมยนา
14. เป็นผู้รับฟังที่ดีไม่ขัดจังหวะ
บำเพ็ญประโย
หรือเอาความคิดตนไปตัดสิน
ชน์ ผู้บำเพ็ญประโยชน์
ฟังจนจบแล้วสมมุติว่าถ้าเป็นตัวเรา
จงบำเพ็ญประโยชน์โปรดรักษา
จะทำอย่างไร เป็นการแสดงออกของการเอาใจเขามาใส่ใจเรา
สัญญาที่ให้ กล่าวคำปฏิญาณ ร่วมสาบานไว้
15. เป็นผู้รับฟังที่ดี
มุ่งใจจำบำเพ็ญประโย
รู้จักควบคุมอารมณ์ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออาทรต่อกัน
ชน์ เราเดินตามกฎ ทศวินัย
ให้ผู้บำเพ็ญประโยชน์ทำกิจกรรมกลุ่ม
จิตแจ่มใส แม้มีภัยมา
โดยให้แยกประเด็นดังต่อไปนี้
เราจะก้าวรุด
ให้สมาชิก
สู่จุดศรัทธาสมยนา
ผู้บำเพ็ญประโยชน์ในแต่ละหมู่ คิดในประเด็นเรื่อง
บำเพ็ญประโย
การทำประโยชน์เพื่อสังคม
ชน์
และในอีกมุมหนึ่งก็คือการที่เราได้เผลอพลาด
ผู้บำเพ็ญประโยชน์ ผู้บำเพ็ญประโยชน์
ในเรื่องของการทำร้ายสังคมโดยทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัว
จงบำเพ็ญประโยชน์โปรดรักษา สัญญาที่ให้
นำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในแต่ละหมู่
กล่าวคำปฏิญาณร่วมสาบานไว้มุ่งใจจำบำเพ็ญประโยชน์ เราเดินตามกฎทศวินัยจิตแจ่มใส แม้มีภัยมา เราจะก้าวรุดสู่จุดศรัทธาสมยนาม บำเพ็ญประโยชน์ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ จงบำเพ็ญประโยชน์โปรดรักษา
สวัสดีค่ะพวกเราหมวดหนึ่งหมู่หนึ่งจะมานำเสนอ
สัญญาที่ให้
โปรแกรมการอยู่ร่วมกับผู้อื่น
กล่าวคำปฏิญาณ
ซึ่งแต่ละคนจะมี
ร่วมสาบานไว้
การทำดีเพื่อสังคมและทำลายสังคมแตกต่างกันไปค่ะ
มุ่งใจจำบำเพ็ญประโย
ดิฉันนางสาวแก้วเก้าบุญช่วย
ชน์ เราเดินตามกฎ
ทำดีเพื่อสังคมคือทิ้งขยะให้ลงถัง
ทศวินัย จิตแจ่มใส
ทำลายสังคมคือหัวเราะคนอื่นตอนทำผิดค่ะ
แม้มีภัยมา เราจะก้าวรุดสู่จุดศรัทธา
ค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกวิภา
สมยนา
สุทธิบุตร ทำดีเพื่อสังคม
บำเพ็ญประโย ชน์
ช่วยสัตว์จรจัดที่หิว ทำลายสังคม หักกิ่งไม้ของโรงเรียนค่ะ
ดิฉันนางสาวภัณฑิรา ชมปัญญาค่ะ ทำดีเพื่อสังคม ช่วยห่อถุงยังชีพตอนน้ำท่วมค่ะ แต่ ทำลายสังคม ทิ้งขยะไม่ลงถังค่ะ
ดิฉันนางสาวนพ ทำดีเพื่อสังคมคือบริจาคโลงศพให้มูลนิธิค่ะ ทำลายสังคมก็คือเขียนผนังห้องโรงเรียนค่ะ
ดิฉันนางสาว ทำดีเพื่อสังคมคือ แจกขนมในวันเด็กค่ะ ทำลายสังคมคือ ทำป้ายกิจกรรมของห้องพังค่ะ
นภา บุญแถมค่ะ กินได้แล้วนำไปแจก ทำลายสังคม ขโมยผลไม้คนข้างบ้าน
ธันวรัตน์ ศรีรักษาค่ะ ทำดีเพื่อสังคม แจกขนมเด็กที่ด้อยโอกาส ทำลายสังคม พูดจาดูถูกผู้อื่น
แพรวา ทิพิบาลค่ะ ทำดีเพื่อสังคมก็คือ บริจาคสิ่งของให้คนยากไร้ค่ะ ส่วนทำลายสังคมก็คือทำประตูห้องเรียนพังค่ะ
ปรบมือเพื่อนหน่อย